มาเด้อพี่น้อง เข้ากล้องนำกัน
มานั่งผิงไฟ
ผิงไฟ
ผิงไฟเป็นครอบครัว ไอ้กกเงามันพี่ เมื่อยบ่ลูก เบิดเลย โดยกราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ สาวแหลมน้อยกะสิมาหดผักกับอ้ายเทว แล้วก็ไปหานึ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศค่อยค่ำลงแลงพี่น้อง เอาอย่าให้ <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง อ้ายเทวกำลังสิไปหดผัก ไปหดพุ้นลูก หดอ้อยพุ้น ให้มันฮอด <laughs> หันบ่ฮอด ชาบแบวไหม มาแม่เอาให้ ถอกใส่ ย่อขึ้นลูก ถอกใส่ อย่าพาวซิด อย่าพาวอาย <laughs> นี่เฮ็ดซื่อๆ นี่ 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 เออ วงใส่ ย่อใส่บัดนี้ ย่อใส่นี่ บ่แม่น นี่แม่บอกนี่ นี่ นี่เฮ็ดจังซี่นี่ เบิ่งนี่ ย่อขึ้นนี่ จับ จับ จับก้นทะ อันก้นมันน่ะ มา แม่ไปหดหมากบวบก่อนเด้อ สิเอาไปหดนำหลังบ่ มา สิไปหดนำบ่ มาพี่มา มาแม่สิเฮ็ดให้หดนี่ มา เออ มาจ้ะ มา มา มาจ้ะ มา เออ จับ จับนี่ จับแม่พาหดเด้อ อ้าว นี่ นี่ มา มา แม่เทวหดผักพี่น้องเอ้ย หดทำไม อย่ามาตัวพี่ อย่ามาตัวพี่ อย่ามาพี่ พี่ พี่ ใช่นี่ ค่อยๆ ลูก ย่อขึ้น เออ ย่อขึ้น <laughs> เออ เดที่เอาได้ละฮะ ย่อขึ้น เออ ย่อทางนั้นแหละ แม่นแล้วฮะ เดี๋ยวย่อใส่กกเงามันพี่ หันบ่ได้ถืก ยับมา <laughs> พอแล้ว มาย้ายมาตัวพี่ พี่ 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 ตัวนี้พี่บ่ทันหด นี่ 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 ยับมา ยับมาไว้พี่ พี่ เผาถอก เออ หดตัวนี้เลยลูก โดยละหดลง หดลงนี่ หดทำไม บ่เอาเสือกมามัดให้มันติด เบิดแล้ว ดี เอาไปใหม่ มึงไม่ไปเอาให้ มาแม่ไปเอาให้ ถ่าเด้อ ยืนถ่า อ่ะ สบายดีลูก สบายดีก่อน แม่ไปเอาน้ำให้ก่อนเด้อ ถ่าอยู่นี่เด้อ ถ่าอยู่นี่แล้ว ได้บ่ มาแม่ซอยมา นี่เบิ่งแม่จับให้ นี่ ไปอันใหม่ปะมาพี่มาพี่มาพี่ มาหดหดใช้หลายๆเถื่อ หดแล้วแล้วเพิ่นยังอยากหดน้ำอีกเอานี่มานี่ หดตัวพี่ไม้ไว้ ได้บ่ เฮ้ย บัวใหญ่เนาะลูกเนาะ หานบ่ถึกบ่ถึก บ่ถึก หดก็ไผ่ก็ ไปตักให้ก็เด้อ ไปตักน้ำให้ก็ ไปหดผักพี่มา มาพี่ไว้ ยังมา ยังมา อยู่เพื่อนหดผักพี่น้องเอ้ยไอเทวนี่ ไปใส่ ยับไปพุ่นบัดนี้ ไปพี่ ยก ย่างไปพุ่นย่างไปพุ่น <laughs> หดบัดนี้ เบิดแล้ว เบิดแล้ว มาแม่ไปเอาให้มา เอาจะมาให้แม่สิไปเอาให้เอามา บ่ทันฮอดซ้ำฮดเลย เมื่อยแล้ว เมื่อยบ่ลูก เบิดเลย เฮ้ย โอ้เที่ยวฮดพักพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยากฮดน้ำแม่ แม่ฮดแล้วเพิ่นก็อยากฮดน้ำ ย่อไปแล้วว่า เบิดแล้ว พอแล้ว
โฟกัส
นางพิงไพ ไปไหมแต่เล็มน้อยก็บ่ได้ออกไปทั้งเฮือนแม่จอยพี่น้องสองมือแล้วพี่น้องไปว่านนี่ก็ไปเอาพุ่นซื่อๆแล้วก็เข้ามา อยู่เฮือนเนาะ แม่มาแต่บ้านแล้วก็ น้องชายก็บ่ค่อยสบายปานใดหาก็ไข้แน่แล้ว แม่เฉลมน้อยอยู่ในเฮือนเอามานะแม่แม่อันนั้นอัดมันนะ เพิ่นมีแต่เอิ้นเบะเพิ่นเคยเห็นค่อยเอิ้นแล้วนะเบะเบะเพิ่นก็เอิ้นนำ
เบะ
เอาในแต่เอาในตู้เย็นได้ตัวนั้น
เออกวบโลด
เอามาอัดโลด
เอากวบโลด
มีแต่เอิ้นเบะเบะ
บ่พัดดอก ออริจินอล
เอามันผัดเลย พิงไผ่บ่พิงน้ำบ่ กินอย่างนั้นนะ
เปิ้น
กินให้เปิ้น
ปั้นกันเที่ยวเที่ยวหมดแล้วบ่หรือ
หัวยังดีฮะ
ทานกัน
แกงสิ
เปิ้น
โอ้ย
ย่างให้
เรื่องใหญ่บ่
เออ
บ่มีอันนั่ง ไม่ตั้งอันเดียว
ยันกล้อง
กินไผ่ยังหนึ่งข้าวพี่น้อง หนึ่งข้าวแรงค่ะบุทันหาแนวกิน
ก็เยอะก็เยอะยังติดแขกไหม
ให้ได้แม่ไปผ่าให้ไม่เท่าไปผ่าให้
แล้วติดแขกไหม ไม่เท่า
ไม่เท่าผ่าให้ไม่เท่าว่ายันจังไดกัดน้ำกันที่ติดเขียวแมง เท้า เบ๊ะไปเดินกะ หนึ่งข้าว เอ้าได้ใบไม้ พดพักแล้วแล้วก็ไปเที่ยวพี่น้องก็มาหนึ่งข้าว มาดังไพ่พิง มาหนึ่งอยู่นอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดังทานก็เลยมาหนึ่งอยู่นอกใส่พื้นรถใหญ่ พื้นรถใหญ่เอาเขาไปดังอยู่พื้นบ่ได้มันคามันขับ นี่ไม่เท่าหายเลยดิ นี่ พิงไพ่ บ่ได้มีตังค์เอาบ่ตังค์
ดับไฟให้
สบายดีใช่ไหม
สบายดี
เพื่อนยืนขึ้นกับเห็นแล้วกันนั่งเห็นอยู่ดอกของตั้งกล้องต่ำๆตั้งกล้องสูงโพด ตั้งกล้องต่ำๆบัดโยกเอ้ยสบายดี
นั่งบ่ได้
บ่ทันมีตังนั่งเอ้า
นั่งมันจะยังไงล่ะ
นั่งนี่แต่ยังไงหลัง อ้าวไม่ตังนี่ อ้าวน่ะบ่นั่งก็ได้ดอกกับบักเทวนี่นั่งโยกๆก็ได้ นี่ นั่งทงอันนี้นี่ แนวอัน เด้
มื้อเช้ายังลุกแต่เช้ายังลุกปีนไผ่มื้อเช้าก็ได้
ยิงไพ่แล้วแต่เช้าดังพื้นอยู่นอกมันสบาย เอายืนก่อนยืนก่อนไม่ไปเอาอันนี้ ยืนไปเอา
นะเอนะเอมันใช่ระบบเทวนะ
ยืนยืน
ยืนลุก
เอาพิงไพ่ทำไม
บ่ช่างเทว
เช้านี้เช้าตึมเพิ่นว่าเลยห่าน
ช่างเทวมันหาย
6 โมงเลยนี่แม่ห่านว่ะ ก็พอจังว่าเป็นนอนบ่หลับอยากตื่นแต่เช้า
มันหาย
มันแจ้งเลยอยู่ในเฮือนคือบ่แจ้ง นะ
มันหายข่อย
ควัน ไพ่
เอาไป
พิงไพ่
ถ้าให้แน่น้ำมันน่ะนะฮะ
ถ้าอยู่หั่นแหละ ถ้ากระแตกคือเก่า พิงไพ่จังซี่ตอนเช้าเที่ยวกับลูกมาพิงไพ่พี่น้องไว้ตอนเช้าก็ได้ พื้นกับพื้นเผาถ่านกับเบิด พี่น้องเอ้ยก็เลยถ่านดังไพ่กับเบิดก็เลยว่า ดังที่นอกมันมีพื้นไม้อันนี้ พื้นไม้นี่หามาไว้แต่หึง
ทั้งนอกล่ะ หลายคนจังได้พิง
ฮะ
ไปมากันได้พิงว่ะ
ไปมากก็ได้พิง
ดับใจ
ดังไพ่อยู่นอกกัน
มืดเลยลูก
ดังอันว้าว
ถ่ายแล้วบ่นี่
ถ่ายแล้ว
สบายดี
เป็นว่าแต่เวียกอะไรพี่น้องเลย นั่งจะดีปะ
เอาบ่ได้ฮู้ได้ว่าถ่ายได้นี่โอ้ยเบิ่งเบิ่งเอาละเอียดก่อน
นั่งจะดี จะว่าบ่เห็นตัวเองซ้ำ
เห็นกล้องมาทางนี้
เอ้าสมัครเลย
เอาสบายดีอีกเทื่อนึง ให้อยู่วงการนำหน่อยเด้อ
ส่องมายังอ่ะนะ กูขี่รถไกลไปจักส่องไงคิว
เห็นบ่เห็นบ่
ให้น้องชายเบิ่งกล้องให้พี่น้องเอ้ย ผมว่าเข้าน้ำบ่อกล้องนะ
มาเด้อพี่น้องเข้ากล้องนำกัน
ฉันน้องบอกพิงไพ่
มานั่งพิง
พิง
ฉันน้องบอก
ไฟเป็น
ไพ่
พิงไพ่
พิงไฟเป็นครอบครัวมื้อนี้ จังไหนมื้ออื่นมื้อฮื้อแม่สะเลมน้อยกับมื้ออะไรพี่น้องเพราะน้องสะเลมน้อยก็เช้าแล้ว ไข้แน่ขึ้นแล้วก็สิมื้อก่อน ถ้าแต่น้องชายสะเลมน้อยก็ เบิ่งอีกจักลายมือไปก็สิไปกวดคืนเบิ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็ถ้ามันออกเบิด แล้วก็ ไข้แน่พี่น้องก็ต้องไปกวดเบิ่งอีกเทื่อนึงย่ามันค้างมันยังอะไรพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเช้าแล้ว ดังไผ่อยู่นอกนี่ก็ต้มหวานให้เพิ่นอะไรพี่น้องแต่ละมื้อ ดังพื้นโค่นต้มตลอดเลยก็เลยมาต้มอยู่นอกนึ่งข้าวอยู่นอกพี่
เที่ยวหน้าแตก ขี้ไล่ เที่ยวขี้ไล่
ได้
เที่ยวขี้ไล่หน้าแตก ขี้ไล่แท้ๆขี้ไล่หน้าแตก
กี่ไล่
ขี้ไล่
กินข้าวกับยังโน่หนึ่งข้าวเลย
เที่ยวบ่รอ
หนึ่งข้าวแล้วกินข้าวกับยังโน่วันนี้
ไปเบิ่งของกิน
ไปซื้อยังโน่มากินมาเลย
ในบ้านหมดแล้ว
เอาในบ้านไปแล้วไปซื้อเนี่ยอยู่ในกินมาเลย ไม่ได้บางรีไม้ที่เอาลงมากินเบิดเพลงเช้านี้ก็กินเอาให้ป้านางส่งมาแล้วก็ ก้อยใส่ที่ส่งมา
ใจ ดับ บ่มีดับนะ
ไฟดับ
ไม่ได้ดับ
ไฟบไดดับนะ เมื่อยบ่โหดพักนะ เมื่อยบ่โหดพักนะ ฮะ อันยังอันเหยา เมื่อยบ่โหดพักนะ
เที่ยวขี้ดื้อ
เอิ้นบ่าวมาพิงไพ่ได้ไหม เอิ้นบ่าวถึงมาพิงไพ่ไว้
โอ้ยเขาเจ้าอยู่พุ่นเขาเจ้าก็อุ่นเนาะ มาเพียงมันฮ้อนได้นี่
มาพิงไพ่เด้อว่าไป ไว้ไว้เที่ยวว่าไว้ไว้
เขาบ่แม่นเขาสิหนาว เฮาพี่หนาว
ไว้ว่าไป
เอาพิงไผ่ไว้
ไปพิงไพ่เด้อบ่าวทึบเอ้ยไว้ ย่างได้แล้วใครตะกี้ย่างก็บ่ได้เจ็บ
สบายดังอยู่ดังถือมันเขาเรียกว่าสุก
เดี๋ยวตอนเป็นหัดแลนลิ้วใจตุ๊ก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 ทางออกอะเลย
ฮะ
โอ้ยไม่
ไว้ไว้ไว้
เจ็บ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 มาทางนี้เล็งแล้วอย่าบ่ทันเนาะ
อืม
ออกไปฮอดทางนอกก็เหยียบอีก
อืม
80นั่นวะ
เพิ่นอยู่ทางหลังบ่อยู่กับยัง
อายุออกหดทางดำเลยมันวิททางยาก
วิททางบอลอันออกแต่เฮือนนะ
เอ อออกแต่เฮือนออก
ตั้ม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 ทางก็มีแต่บักขี้หินโอ้ย
ชิง
อดเอาเด้อวะ เหยียบอย่างเดียว
เล้ง
ไปหาเบิ่งห้องหมอใช้ก็ยังบ่เปิด ยังเศร้าอยู่
ก็อย่าว่าอยู่หูอยู่มีแต่คลินิกตอนนั้นแล้วเขาเปิด24 ชั่วโมงอยู่แล้ว
ที่จะมองไปพอดีเขากำลังประชุมกัน
เออ
เขากำลังประชุมแบ่งหน้าเวียกกันนั่นแหละพอดีคนเจ็บไปแล้วก็เขาก็ แต่งให้ผู้หนึ่งออกมาหับ แล้วก็เอาเขาไปกวด
แต่มันใกล้อย่างวะคันแม่นคืออยู่บ้านนี่โอ้ย
เนาะ
นี่ขี่กระเต็ก
มันก็เนี่ยเพื่อสิหอด
อันนี้ยังว่าไปยังว่าได้เพิ่นซักคือซักยาให้เฮาก็พอทุเลาไปนี่จักหน่อยนะ พอใจบ่อยากใจจะขาด
เพื่อความเซ่เพื่อหาโหลดเพื่อไป
เอิ้นเฮ็ดหยังเอิ้นบ่าวเฮ็ดหยัง บ่าวนั้น
เอิ้นคือนักเลงนี่แหละ
ลืม บ่าวนั้นน้อง
บ่าว ทึม เออไม่ได้เอิ้นทึมคำเดียว
ชุกเลยได้นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งนี่เอาไปอยู่น้ำพ่อไป
มา
อยากไปบ่
มา มา
เบิ่งเบิ่งไปเอาไม้มาคนก่อนเด้อ
บ่ได้ไปบ่ได้ไปนำบ่ได้มาอยู่นำกันหมดมื้อ
มาอะไรก็เครียดให้เลยให้แต่หมู่
ป่า ให้ไปใต้ต้นได้มันนั่งป้าป้าป้าแล้วก็
มานี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวนะ
เออ
ให้หาพ่อ
เห็นบ่ไม้กระด้ามใส่ข้าวนะ
มันให้บ่ไปเวียกเช้านี่ให้นำบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ให้แล้วมันจมผู้เดียวมันเอิ้นว่าป้าป้าแล้วก็ให้นางให้
ปลา ปลาบ่ลูกหึ ปลา
พอไปเฮ็ดเวียก
ปลา
เฮ็ดเวียกไปก็ว่า
เวียกเวียกเลย
เวียก
เวียกไปก็เวียก
ไปเวียก
พอเวียกบ่ปากมันฟัง
พอไปเวียก กินและยาหากินและยาดีวัดนะ
วู้ลมไวๆกินแล้ววังหนึ่ง ยังอีกมื้อแรงนั่นแหละ
เมื่อคืนนี่ยังคิงฮ้อนนี่
มื้อแรงกินอีก
หือ ทิ้งลูกอย่าทิ้ง พิงไพ่นี่เฮา
อย่าดีวัด
วัด พิงนี่เอามือไว้
เมื่อยลิ้นลิ้นกระแดกลิ้นมวย
พิง พิงหอมแน่ เมื่อคืนนี่ใครแน่บ่หลักหนีเนาะ
นอนนำกันเลยคืนนี้ ได้เที่ยวพิงไฟพี่น้องเอ้ย
ตาดิ
ข้าวก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิไปซอยข้าวก็เด้อพี่น้อง
แสบตา ลุกลุกลุก
สาวแหลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามนะครับชมขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้อง
ลึก แสบตาลูก แสบตาแล้ว
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้เฮงๆรวยๆ
ใจเกิบ ใส่จ้ะ
สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยขอลาไปก่อนแล้วสบายดีพี่น้องสบายดีแม่
สบายดี
เทวสบายดีเทว
เอาสบายดี
เด้เทวสบายดีอ้ายยกกระชุงๆนะกว่า <laughs> นั่งลง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
สบายด
สบายดีี